สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ถามพี่น้ำค้างกันบ้าง ผมทบทวนตั้งแต่อดีตในวัยเด็ก
ค่ะ
ต้องบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีจุดพลิกผันครั้งครั้งใหญ่เลย ตั้งแต่วันที่เราไฟไหม้บ้าน
ค่ะ
เราเคยรู้สึกเสียอกเสียใจที่คุณพ่อขอร้องว่างั้นเดี๋ยวเพิ่งเรียนหนังสือเลย
ค่ะ
เราเคยเป็นเด็กล้างถาดที่ร้านขนมเค้ก
ค่ะ
เคยทำงานรับจ้างสารพัดทำงานโรงงานก็เคย
ค่ะ
จนในที่สุดแล้วเนี่ยมาถึงวันนี้อาชีพสุดท้ายเลยที่เราเจอนั่นก็คือธุรกิจของกิฟฟารีนนะครับ
ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่ผมเท้าความไปตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ทำ Giffarine ตั้งแต่วันแรกที่ทำ Giffarine จนกระทั่งมานั่งอยู่กับผมเนี่ย พี่ได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้างครับ สิ่งที่ได้จากธุรกิจนี้
สิ่งที่ได้ความสุขหลายๆอย่างนะ
ครับ
สิ่งแรกคือบ้าน
ครับ
น้ำค้างเนี่ย ปลูกบ้านหลังเกือบสามล้านทำสัญญาบ้านคือผ่อนธนาคาร ยี่สิบสองปี
ครับ
แล้วทำประกันตัวเองไว้ด้วยกลัวว่าในขณะที่เราเดินทาง เรากลัวว่าเราจะเป็นอะไรไปก็ทำประกันไว้ให้ลูกกลัวลูกจะไม่มีที่อยู่เหมือนเราสมัยเด็กๆแล้วมาทำ
ครับ ครับ
Giffarine แล้วเนี่ยเราสามารถเทคือเทเทบ้าน
คือหมายความว่าผ่อนบ้านได้เร็วกว่ากำหนด
พอ ใช
คือ่พูดง่ายๆ เดิมทีสมมุติว่าจะหมด ยี่สิบสอง ปี
ค่ะ
ตอนนี้หมดแล้ว
เจ็ดปีหมดแล้วค่ะ
เจ็ดปีหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
คือปิดสัญญาเงินกู้ได้เร็วขึ้น
ปิดบัญชีเลย ค่ะ
ครับด้วยเงินของ
แล้วก็
Giffarine ล้วนๆครับ
เงินของ Giffarine ล้วนๆเลยค่ะเพราะว่าไม่มีเงินทุนอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะคะแล้วนี่ที่เราติดเขา ตั้งสมัยไหนสมัยไหน เกือบล้านนะคะอาจารย์
ครับ
เราก็ โละหนี้โละสินหมดเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ปลูกบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม ครับ
ร่วมสองล้านกว่าบาทแล้วก็สามารถซื้อตึก
ครับ
ตึกคูหาหนึ่ง ในราคาตกสามล้านกว่านะอาจารย์นะคะว่าเก็บไว้ให้กับลูก
ครับ ครับ
แล้วกะว่าเราก็ได้เงิน Giffarine เนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่อนที่เร็วที่สุดอะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีรถที่ใช้อยู่ก็สองคันแต่คันแรกคันแรกซื้อปีที่แล้วก็
อืม
เราก็เทหมดเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ซื้อ Fortuner อีกคันหนึ่ง
ครับ
ก็ทำสัญญาแค่สามปีอาจารย์
อืม
อ่าทำแบบสบายๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ความสุข คือได้พาลูกไปท่องเที่ยว
ครับ
สิบกว่าประเทศแล้วก็รู้สึกตัวเองมีความสุขแล้วลูกอยากได้อะไรเราก็ให้ได้
ครับ
ไม่เหมือนสมัยก่อนเราต้องมานับเงินว่าเราจะซื้อได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ความสุขหลายๆอย่างค่ะอาจารย์
ครับ เรียกว่าชีวิตเนี่ยพลิกผันเปลี่ยนไปเป็นอีก อีก อีกด้านหนึ่งเลย
ค่ะ
จากเดิมที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันดูอึมครึมนะ
ค่ะ
มันดูเศร้าหมองเหลือเกิน
เศร้าหมองเหลือเกิน
นะ แต่พอ พอ พอเรามารู้จักกับธุรกิจ Giffarine มันเหมือนกับ <tsk> มันเป็นแสงสว่างในชีวิต
ค่ะ
เปลี่ยนไปเป็นอีก อีก อีกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
ครอบครัวของเราเนี่ยเรียกได้ว่า ทั้งความมั่นคงหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นกำไรชีวิตก็คือได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนด้วยสิบกว่าประเทศละ
เที่ยวต่างประเทศค่ะ สิบกว่าประเทศค่ะแต่แต่สมัยก่อนไม่กล้าฝันนะคะมันเพ้อฝันนะอาจารย์
ครับ
แต่มันเป็นไปแล้วตอนนี้
ครับ
นะคะ
ครับและคิดว่าการที่เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับการทำงานของพี่น้ำค้างอยู่ตรงไหนฮะอ่ะอ่าเคล็ดลับการทำงานของพี่น้ำค้าง
เคล็ดลับ ค่ะ เคล็ดลับก็อยากจะบอกนะอยากจะบอกเพื่อนๆธุรกิจว่าเราพยายามเปิดหน้ากว้างแล้วเราวิเคราะห์คนแล้วค่อยๆตาม
ครับ
ตามจะลึกขนาดไหนเราก็ต้องตามเพื่อให้ธุรกิจเรามีรากแก้วรากแขนงรากฝอย
ครับ ครับ
เพื่อความมั่นคงของชีวิต
ครับ
นะคะ
นี่ก็คือการพูดคุยกับคนทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะแนะนำธุรกิจนี้กับคนที่ที่เราพบเจอ
ค่ะ ค่ะ
ครับยังหา downline
หา downline
แล้วก็ยังสร้างทีมงานทำงานทุกอย่างตามปกติแต่สำคัญคือเมื่อกี้คุณน้ำค้างบอกว่าต้องวิเคราะห์คนให้เป็นและติดตามคนให้เป็น
ค่ะ ปกติค่ะ
คือถ้าวิเคราะห์คนและติดตามคนเนี่ยยังไงธุรกิจโตแน่นอน
ค่ะ โตแน่นอนค่ะ
สำคัญคือบางคนชอบชวนแต่ไม่ติดตาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่
ชวนไม่ติดตามก็เรียกว่าทำธุรกิจขายชุดสมัครค่ะอาจารย์ <laughs> ไม่ทำธุรกิจ
อ๋อ
Giffarine แล้วค่ะรายได้มันจะมาจากไหน
เออ ชวนขายชุดสมัครแล้วก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง
ปล่อยเลยค่ะสปอนเซอร์ทิ้ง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 ไป
ครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของพี่ก็คือต้องติดตาม
ทำธุ ต้องติดตามค่ะ
นะครับ ครับทุกวันนี้อะไรคือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของพี่ครับ
แรงบันดาลใจ ก็คือลูก
ครับ
อยากให้ลูกมีฐานะที่มั่นคงไม่อายใครเขา แล้วก็อยากมีฐานะที่ ที่ดีเรียนโรงเรียนดีๆขอให้เป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
หาแรงบันดาลใจ
เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาทุกวันเนี่ยกำลังใจสำคัญที่ทำให้เรามีความเขาเรียกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในการทำงานนี่คืออยู่ที่ลูกละ
ค่ะ อยู่ที่ลูกค่ะอยากให้ลูกไม่ลำบากเหมือนเราอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับเราวางแผนชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้ายังไงฮะทั้งเป้าหมายในชีวิตส่วนตัวแล้วก็เป้าหมายใน Giffarine พี่น้ำค้างวางเป้าไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายนะอยากหลุดหนี้หลุดสินให้หมดที่เราสร้างใหม่นะอาจารย์ต้องบอกว่าที่นี่นี่เก่าหมดไปแล้ว
เออหนี้เก่ามันหมดไปแล้ว ครับ
สร้างใหม่แล้วก็อยากเอ่อ อยากจะให้ทีมงานประสบความสำเร็จ
ครับ
ตามตามกันมานะฮะ
ครับ
ก็ มีมีความรู้สึกว่าเราชวนเขามาแล้วเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอาจารย์
ครับ
เราก็เราก็ดีใจอะค่ะ
มันไม่งั้นมันเหมือนเราทำงานไม่จบ
ค่ะ
ได้แต่ชวนเขาแต่ว่าเขาไม่ถึงฝั่งสักที
เขาไม่ถึงฟังสักทีใช
เออเขาไม่ถึงฝั่งสักทีเป้าหมายของเราจึงอยู่ที่ว่าการปลดหนี้ก้อนใหม่ก็คือจริงๆมันไม่ใช่เป็นหนี้มันมันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรา
่ มันไม่ใช่เป็นหนี้ สิ่ง มันสร้างทรัพย์ใหม่อะฮะ
สร้างทรัพย์ใหม่หาซื้อมันขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
บวกกับ downline ที่เราไปชวนเขามาเนี่ยต้องทำให้เขาถึงฝั่งให้ได้
ชวนเข้ามาแล้ว ค่ะ
นี่ก็คือเป้าหมายที่ที่เราวางเอาไว้
ค่ะ
next step คือขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรากะว่ายังไง Diamond Grand Paradise เราก็เป็นเป้าหมายหลักแน่นอน
ค่ะไดมอนด์แกนค่ะ
ครับ คิดว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยเกิดทำงานไปแล้ว downline บางคน
อืม
หรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมบางคนก็ตามแต่เนี่ยหรือคนบางคนในโลกนี้ก็ตามแต่ทำงานมันก็จะช่วงมีบางช่วงเวลาที่รู้สึกท้อบ้าง
ค่ะ
บางช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยบ้างพี่น้ำค้างคิดว่า
ค่ะ
เราจะมีวิธีไหนไหมที่จะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่ต่อเนื่องไม่ตกไม่หล่นมีความขยันที่สม่ำเสมอมีวิธีอะไรที่จะประคับประคองกำลังใจของเราไม่ให้มันตกไหมฮะ
อ๋อของเราใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ เราก็ต้องเหมือนกับตอนเนี้ยณวันเนี้ยสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าจิตใจเรานิ่งแล้ว
อืม
เราไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันก็จะอ่ามันจะแกว่งแกว่งตอนนี้เราเราเหมือนเหมือนสิบเจ็ดปีแล้วมันเหมือนกับ
ฮะไม่แกว่ง
มันเหมือนกับ
เวลาเราเจอปัญหาเรารู้สึกว่าเราไม่กลัวมัน
ยังไงอะ ไม่กลัว
เออพอเราเรานิ่งขึ้นมันผ่านมาหมดแล้ว
มันคือมันผ่านมาหมดแล้วไง ค่ะมันผ่าน
เรามีความรู้สึกว่าอุปสรรคแค่นี้เหรอฉันเคยเจอแล้ว
ใช
คำพูดนี้เหรอปฏิเสธเหรอฉันก็เคยโดนมาแล้วอันมันเลยกลายเป็นเรานิ่ง
่ ธรรมดาเป็นนิ่งนิ่งไปเลยค่ะ
เป็นนิ่งรู้สึกว่าไม่ตกใจ
ค่ะไม่ตกใจ
ไม่ไม่รู้สึกกระวนกระวายใจ
ค่ะ
มองสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้วต้องเจอค่ะเพราะเราเราคิดว่าเราทำงานกับคนคนนี้มีหลายรูปแบบ
ครับ ครับ อืม
ถ้าเราเข้าใจคนเนี่ยเราจะมันเหมือนเรามีทีมงานเยอะแยะเนี่ยคนนู้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้เราเราคิดว่าเออเหมือนกับเขายังเข้ามาในกิฟฟารีนอะยังน้อยเหมือนเหมือนกับว่าเขายังไม่นิ่งเหมือนเราแต่เราจะรู้แหละตรงเนี้ยเราผ่านมาแล้ว
ฮะ ครับ ครับ อ่า นึกถึงตัวเองในอดีต
ค่ะ
ใช่ไหมว่าโอ๊ยแต่ก่อนเราก็เคยคิดแต่ก่อนเราก็เคยเป็นอะไรอย่างนี้ถึงเวลาปั๊บเราจะใจเย็นขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใจเย็นขึ้น
นิ่งสงบมากขึ้นในที่สุดผ่านไปได้
ค่ะ ผ่านไปได้แล้วเราก็จะแนะนำทีมงานว่าอย่างเงี้ยเพราะเราทำงานกับคนเราต้องเข้าใจคนเกิดเรื่องอะไรแล้วแต่เราอย่าปะทะ
ครับ ครับ
ปะทะมันเป็นผลเสียเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเราเป็นคนที่เข้าใจคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปปะทะกับเขาแล้วเดี๋ยวสักวันเขาก็เข้าใจมันก็ดีเอง
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งน้ำค้างอยากจะเตือน ผู้นำหรือว่าคน ผู้บริหารที่ทำทำงานอยู่หรือว่าเพื่อนสมาชิกใน Giffarine ทุกคนนะคะ
ครับ
คือว่าคนเราอ่ะฉลาดน้ำค้างก็ไม่ใช่คนฉลาดนะหรือเพราะเรียนจบน้อย นะคนเราอ่ะฉลาดฉลาดมีสองฉลาดการทำงานอ่ะ
ฮะ
ขอให้เราอ่ะฉลาดมีคุณธรรมแล้วเราจะไปได้ประสบความสำเร็จถ้าเกิดฉลาดแกมโกงอ่ะ
อืม
ไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะว่าเราคิดแต่จะโกงเขา
ครับ ครับ
จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้เรามีคุณธรรม
ครับ
กับงานกับคนกับทีมงานและ
ครับ
sideline ทุกๆคน
ครับ
เราก็จะประสบความสำเร็จเอง
ครับท้ายที่สุดนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตของพี่น้ำค้างมาจนถึงจุดที่เรียกว่ามีความสุขในวันนี้
คนแรกเลยต้องคุณหมอต้อยค่ะ
ครับ
แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะที่ท่านเนี่ยเปิดโอกาสให้หญิงชายทั่วประเทศได้ลืมตาอ้าปากและมีธุรกิจของตัวเอง
ครับ
นะและเปลี่ยนแปลงชีวิต เยอะแยะไปหมดเลยนะคนที่สองก็ต้องเป็นพ่อกับแม่แล้วเพราะว่าเตี่ยเนี่ยเขาถึงเขาจะเป็นคนจีนแต่เขาจะให้กำลังใจลูกดีมาก
ครับ
หาบางครั้งลูกล้มหรือสะดุดหรืออะไรเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวก็ดี
ครับ
ฟ้าก็มีมืดแล้วก็จะมีสว่าง
ครับ
นะเตี่ยเนี่ยจะให้กำลังใจตลอด
ครับ
นะคะแล้วก็คนที่สามก็ขอขอบคุณแม่ทีม
ครับ
ที่ได้มาเปิดโอกาสให้น้ำค้างได้ได้เจอธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
นะฮะแล้วก็คนที่สี่ก็คือขอบคุณน้องๆศูนย์ธุรกิจทุกๆท่านที่ช่วยบริการเรา
ครับ
ค่ะอาจารย์
นั่นก็คือบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะมีอีกหลายท่านที่คงไม่สามารถที่จะเอ่ยได้หมดในช่วงเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับผมเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงในส่วนหนึ่งมาจากการพยายามแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดและก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดอย่างไรก็ตามความฝันของทุกๆคนมีเหมือนกันหมดครับแต่จะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนคงขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสแล้วก็การลงมือทำนั่นเองคุณน้ำคุณน้ำค้างเป็นตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จและก็เป็นความภูมิใจของ
นะ เกี่ยวข้อง ค่ะมันเยอะมากอะค่ะอาจารย์นะคะ
Giffarine นะครับยังไงต้องขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราฟังในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นั่นเองครับครั้งหน้าแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเราจะมาจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งคุณน้ำค้างคงต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ